กะแล้ว กะแล้ว กะแล้วกูโดนเมียด่าอีกแล้วกู สวัสดีนะครับทุกคนกลับมาเจอกันอีกแล้ว เดี๋ยววันนี้ตอนนี้เป็นวันสงกรานต์พอดี ตอนนี้ผมอยู่ที่
เมื่อวานเขาเรียกว่า
เมื่อวานเขาเรียกวันพญาวันวันที่13วันเนี้ยวันที่14เหมือนอยู่กับครอบครัวอะไรเงี้ยครับ วัน เหมือนหาซื้อของ เพื่อที่จะ นำเข้าวัดทำบุญให้กับบรรพบุรุษอะไรเงี้ย เหมือนเราก็จะซื้อตุงไปปักกันขนทรายเข้าวัด
จีนเป็นไง
คนจีนก็จะเหมือนตรุษจีนวันนี้เหมือนเป็นวันจ่ายวันซื้อ เมื่อวานคือ เมื่อวานอ่ะ ส่วนใหญ่อ่ะ คนเมืองอะไรเงี้ยเขาก็จะถือกันก็คือเขาจะส่วนใหญ่จะปิดร้านไม่ทำอะไรกันเลย ก็เหมือน อยู่เฉยๆถ้าเป็นคนจีนวันตรุษจีนเมื่อวานก็คือวันเก็บกวาดวันทำความสะอาด วันนี้เป็นวันจ่ายพรุ่งนี้วันไหว้อะไรเงี้ยพรุ่งนี้เราคนเหนือคนล้านนาก็จะเข้าวัดทำบุญกันนะครับ เนี่ยเดี๋ยวตอนเนี้ยวันเนี้ยคลิปเนี้ยผมก็จะพาขับรถไปดูแล้วกันว่าเชียงใหม่ช่วงโควิดที่เขาเปิดกันเนี่ยที่เขาบอกว่าโอเคให้มีกิจกรรมได้แต่ห้ามสาดน้ำ ฉีดน้ำกันได้เล็กๆน้อยๆแต่ห้ามสาดน้ำไม่มีปาร์ตี้โฟม ลองดูว่าในเชียงใหม่จะเป็นยังไง เพราะว่าเราไม่ได้จัดสงกรานต์มาผมว่า2 ปีแล้วเนอะ2 ปี เดี๋ยวเรามาดูกันว่าปีนี้พอเขาเริ่มปลดล็อกมาอย่างละนิดอย่างละหน่อยลองดูว่าเชียงใหม่เป็นไง เพราะว่า2 ปีที่ผ่านมาโควิดเนี่ยบอกเลยเชียงใหม่เงียบมากนะครับ เดี๋ยวเราก็มาดูกันว่า เป็นยังไง เดี๋ยวผมจะพาบนเพราะว่าเดี๋ยวผมจะไปกาดหลวงด้วยไปซื้อของเข้าวัดซื้อตุงซื้ออะไรเงี้ยนะฮะเดี๋ยวผมพาไป นะเดี๋ยวไปดูกันว่าเชียงใหม่เป็นยังไง
วันตรุษหยุดการหยุดงานสังคมชาวบ้านสิครานคลึกครื้นเรื่องสงกรานต์กัน พอขวัญชื่นชื่นฉลองวันคืนจนคืนเพลงคลานดอกเอ๋ยมะเขือแม่ตัวเนื้อมันเต้นเชิญน้องมาเล่นสงกรานต์
เชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่ปะไร เอาเชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่ปะไร
ฟังพี่นี่ชวนพี่เชิญควันเอ้ยมันเปิ่นสะเทินท้อถอยชีวิตชีวาเรานะน้อยๆรำแล้วก็พลอยลอยควางกลางลานดอกเอ้ ฟักทองรักจะร้องรำเต้นประสาเราเล่นสงกรานต์ เอามาสิถ้าต้องการสำเริงสำราญกันเป็นคู่คู่ไป เอามาสิถ้าต้องการสำเริงสำราญกันเป็นคู่คู่ไป
ปีเก่าก็ล่วงไปแล้วปีใหม่แก้วก็มาฮอดมาเติงประเพณีปีใหม่เมืองเฮาทั้งหนุ่มเฒ่าเฮาล้วนรำเพิงต่างก็แห่ฟ้อนรำตามเจิงสำราญรื่นเริงห่วมกันเล่นน้ำ ปีใหม่เมืองเฮาก็มาถึงแล้วนอ ดำหัวแม่พ่อป้าลุงอุ้ยเฮาดีกว่า ประเพณีบาเก่าของเฮาสืบมาเข้าวัดเข้าวาตักบาตรทำบุญ กำสลุงใส่เข้าตอกดอกไม้คือเปิ้นได้ชื่นใจที่หมู่เฮาหมู่คุณ เทวบุตรเทวดาเปิ้นมาอุดหนุนอันการทำบุญตึงบ่มีวันปูตื่น เปิ้นปันปอนเฮาก็ยกมือไหว้เย็นอกเย็นใจอายุมั่นขวัญยืนอยู่ดีกินดีตึงยามนอนยามตื่นใจบ้านใจจื้นปันใหญ่ปันสูงปีใหม่เมืองเฮาก็มาถึงแหมแล้วงามถึงดอกแก้วงามถึงดอกหางนกยูงชุดผ้าเมืองเฮาก็ป้ากันนุ่งคำขันสลุงน้ำสมปล่อยไปดำหัว เปิ้นปันปอนเฮาก็ยกมือไหว้เย็นอกเย็นใจอายุมั่นขวัญยืนอยู่ดีกินดีตึงยามนอนยามตื่นใจบ้านใจจื้นปันใหญ่ปันสูงปีใหม่เมืองเฮาก็มาถึงแหมแล้วงามถึงดอกแก้วงามถึงดอกหางนกยูงชุดผ้าเมืองเฮาก็ป้ากันนุ่งกำขันสลุงน้ำสมปล่อยไปดำหัวกำขันสลุงน้ำสมปล่อยไปดำหัวกำขันสลุ งน้ำส้มปล่อยไปดำหัวคำขันสลุงน้ำส้มปล่อยไปดำหัวคำขันสลุงน้ำส้มปล่อยไปดำหัวคำขันสลุงน้ำส้มปล่อยไปดำ
ลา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  ลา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  ลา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  ลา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  พี่สาวครับ สวัสดีครับพี่ครับ จำน้องใจคนนี้ได้ก่อน จำได้บ่ได้ก็บอกมา ลาลา พี่สาวครับ ตอนนี้ผมเป็นหนุ่มแล้วครับ มีแม่ยิงมาไล่จับ จะยับเอาผมไปเป็นแฟนลาลา เจอกันเมื่อ2-3 ปีก่อน ผมยังละอ่อนละสนแก่น ฮักเป็นพี่สาวบ่ได้เมาเอาเป็นแฟนพี่ก็ฮักผมเป็นน้องใจ พี่สาวครับ ตอนนี้ผมฮักพี่แล้วครับ จะฮักพี่บ่มีนาย บ่อยากเป็นน้องใจแล้วล่ะ ลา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  ลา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  ลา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  ลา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 
เงียบเหงาครับปิดหมดเลย ลูกค้าก็ไม่มี เนี่ยข้างบนก็ยังมีของขายปกตินะครับแต่ว่า ของอาจจะน้อยแล้ว เนาะคนมาเดินก็น้อยลง นะไปดู
อ้ายเป็นคนเวียงเจียงใหม่ ใครฝากหัวใจ คือสาวต่างแดน ยังสนยังโสดหนุ่ม
จริงๆที่นี่ของเยอะมากครับ
แน่น ใครอยากมีแฟน
แต่ว่าช่วงนี้คนก็จะน้อยๆละ
กับเขาสักคน ให้นาที่ทางกว้างใหญ่
ทุกคนดูข้างบนก็ยังมีของ
มีสวนลำไย
คือของขายนะเมื่อก่อนที่นี่ก็คือแหล่งรวมเลยนะแต่ตั้งแต่โควิด 2-3 ปีนี้ผมรู้สึกว่าที่นี่
อยู่ติด มีควายมีไก่ขน
เอาตังค์ทอนไม่เอาเหรอ
แย่มาก
ฮะ
คนน้อย หลายหลายร้านก็ปิดไปเยอะเลยร้านที่แบบผมมากันตั้งแต่เด็กเงี้ยปิดไปเยอะ
ชมพู่ก็ดกแดงจีสตรอเบอรี่หอมเหมือนแก้มสาว ผักกาดกับถั่วฝักยาวให้คนขาวขาวบ่จุหลอกไผ
ไอ้หนมจีนดังๆกลางคืนนี่ก็จุดเทียนนั่งอร่อยอร่อยก็จะอยู่ตรงนู้นแต่เขาจะขายกลางคืนนะ คือมาแล้วต้องโดนนะครับแต่เขาจะขายตั้งแต่เย็นจนถึงดึก เด็กเชียงใหม่เด็กใครก็ต้องมาโดนครับตรงนี้กับ โซนนี้ก็จะเป็นโซนของกินซะส่วนใหญ่นะครับ ก็จะมีดังๆก็ไส้อั่วดำรงนี่ร้านไส้อั่วดำรง นี่ถ้าเป็นช่วงปกตินี่ผมว่าคนล้นนะโซนเนี้ยไส้อั่วแค่ไส้อั่วดำรงนี่ก็คิวยาวนะผมว่า แต่ส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้เขาส่งออนไลน์กันเนอะ เขาสั่งออนไลน์ส่งออนไลน์กันหมดแล้วนะคนก็เลยอย่างไส้อั่วดำรง คนก็เลยจะไม่เยอะไม่ค่อยหนาตาเหมือนเมื่อก่อน วันนี้ก็เหมือนเป็นวันจ่าย ตะเวนดูของพรุ่งนี้เข้าวัด ซ้ายไหน ไปดูกัน ของแต่ของเยอะของเยอะเหมือนเดิมก็ยังมีบางร้านที่ปิดไป
อะไรเหรอคะแนะนำได้จ้า
ของ
ของกินบ้านเฮา เลือกเอาเตอะนาย
เป็นของปืนเมือง เป็นเรื่องสบาย
ล้วนสปะมากมี ฟังฮือดีเนอ ฟังขยากจนเพลอ มาบลืนน้ำลาย แกงแค่จิ้นงวง
ไส้อั่วจีนหมู
แกงหน่อไม้สาง
คั่วบะถั่วปู
น้ำพริกแมงดา กับน้ำพริกอ่อง
นี่ สดชื่นด้วยน้ำมะพร้าว มีแรงเดินต่ออร่อย นี่ก็โซนดอกไม้ โซนดอกไม้ก็คึกคักเสมอนะครับ ตั้งแต่เช้ายันค่ำคนจะมาจอดเงี้ยจอดซื้ออย่างเงี้ย บางทีช่วงพีคนี่ยาวไปถึงตรงโอ้โหตรงโน้นนะเลยโค้งไปอีกนะสองฝั่งด้วยนะ เนี่ยครับดูใกล้ๆ เห็นไหมสดๆเลยอะ แล้วมีตลอด
แต่ใจนั้น เมืองหูเรื่องฟังม่วน ห้องเอิญเจิญจวนล้วนมีใจห่วมหมู่เฮา แอวหาจะเติงเปิงป่าคุ้นเคยเจยหน้า สู่หมู่เฮา หมู่เฮาหมู่เฮาเจ้าเนื้อเฮาตาม
เดี๋ยวจะพาไปนั่งรถแดงเดี๋ยวเก็บของก่อน เดี๋ยวพาไปนั่งรถแดงไป ถ่ายรูปเล่นที่ประตูท่าแขก ถึงเชียงใหม่แล้วทุกคนนั่งรถแดงต้องนั่งรถแดง คือเรื่องของเรื่องเนี่ยถ้าเราไปตรงประตูท่าแพแล้วขับรถไปเองอ่ะ มันจะไม่มีที่จอด อย่าใช้คำว่าน้อยไม่มีเลยต้องอาศัยอย่างเงี้ยครับไม่ตุ๊กตุ๊กก็รถแดง เดี๋ยวไปดูกันเมื่อกี้เราขับรถผ่านมารอบนึงแล้วคนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ก็น่าจะมีพื้นที่เราถ่ายรูปสวยๆได้บ้าง นั่งรถแดงไปตามไปดู
ลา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  ลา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  ลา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  ลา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  พี่สาวครับ สวัสดีครับพี่ครับ จำน้องใจคนนี้ได้ก่อน จำได้บ่ได้ก็บอกมา ลาลา พี่สาวครับ ตอนนี้ผมเป็นหนุ่มแล้วครับ มีแม่ยิงมาไล่จับ จะยับเอาผมไปเป็นแฟนลาลา เจอกันเมื่อ2-3 ปีก่อน ผมยังละอ่อนละสนแก่น ฮักเป็นพี่สาวบ่ได้เมาเอาเป็นแฟนพี่ก็ฮักผมเป็นน้องจาย พี่สาวครับ ตอนนี้ผมฮักพี่แล้วครับ จะฮักพี่บ่มีนาย
ก็ยังมีคนอยู่นะเริ่มจะ
ก็อยากเป็นน้องจายแล้วล่ะ
แต่เขาแค่ไม่อนุญาตให้สาดน้ำเฉยๆใช่ไหม
ลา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 
ไม่รู้
ลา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  ลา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  ลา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  ลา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  ลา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  ลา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  ลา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 
ปีเก่าก็ล่วงไปแล้ว ปีใหม่แก้วก็มาฮอดมาเถิง ประเพณีปี๋ใหม่เมืองเฮา ชายหนุ่มเฒ่าเฮาล้วนรำเพลิน ต่างก็แห่ฟ้อนรำตามเจิญ สงกรานต์ปีเมืองร่วมกันเล่นน้ำ
จิตใจ๋ของเฮาปี๋ใหม่แก้วมาใจ๋ เฮาตังหลายยิ่ง ขอหื้อโรคภัยมารอย่าได้มาติดต่อ ขอเจ็บปวด
ถ้าเป็นช่วงเทศกาลปกตินี่คือ ไม่มีอย่างนี้หรอก ที่เดินแทบจะไม่มี ได้เวลากลับแล้วครับ อ่ะ เป็นไงบ้างครับ ก็อย่างที่เห็นนะ มันก็จะมีเงียบเหงานิดนึง ไม่นิดอะ ผมว่า แต่ว่ามันดีขึ้นกว่าปี 2 ปีที่ผ่านมานะ ที่ผมมีความรู้สึกนะ เพราะว่าหลายร้านก็ปิดไปเยอะเหมือนกัน ร้านที่เขาเรียกว่าร้านที่อยู่มาดั้งเดิมอะไรเงี้ย คนก็นักท่องเที่ยวอาจจะมีบ้างประปราย เขาก็อาจจะเน้นไปที่อื่นแล้วแหละ ว่าน่าจะเปลี่ยนไปโซนข้างนอกมากกว่า ไปเที่ยวธรรมชาติอะไรเงี้ยนะ ก็ขอให้ทุกคนนะครับที่ค้าขายหรือกำลังท้ออะไรเงี้ย ผมว่าทนอีกนิดนึง เพราะว่าโควิดมันก็ทำอะไรเรามาเยอะนะ ผมว่าให้เวลากับมันอีกนิดนึง เดี๋ยวมันก็ดีขึ้นนะครับ ก็สวัสดีสงกรานต์หรือปีใหม่ไทยทุกคนด้วยนะครับ ขอให้ใครที่เดินทางกลับบ้านเนี่ย ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยอยู่กับครอบครัว แล้วก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยจากโควิดด้วยนะครับ ขอให้รอดกันทุกซีซั่นด้วย ส่วนใครที่รู้ตัวว่าเสี่ยงก็รับผิดชอบตัวเองด้วยนะฮะ ขอให้ทุกคนปลอดภัยและโชคดี สวัสดีปีใหม่ไทยด้วยครับ สวัสดีครับทุกคน บ๊ายบาย ทางลงชันมาก โดนแน่ๆ
360 องศา
何？お前はもう死んでいる。
เรียบร้อยครับทุกคน ชันมากเมื่อกี้โดนเลยอย่างแรง ลิ้นโอ้แม่เจ้า
ที่นี่มันแผ่นดินบราซิล
เสียตังค์ครับตามเคยตามสเต็ป ค่าจอดก็เสียโดนค่าลิ้นอีกแควกเลยเมื่อกี้กะแล้ว กะแล้ว กะแล้วกูโดนเมียด่าอีกแล้วกู